สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทานบอยนะครับผมได้สั่งอุปกรณ์เครื่องมือช่างมาใช้งานนะครับ นี่ก็เป็นดอกแชมเฟอร์หรือเรียกว่าดอกลบคม หรือว่าดอกคว้าน taper ก็ได้นะครับ ซึ่งมีชื่อเรียกอยู่หลายๆอย่างด้วยกันนะครับ ดอกแชมเฟอร์นี่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคารวมค่าส่งแล้วก็สองร้อยสิบสองบาท เป็นแบบเก็บเงินปลายทางนะครับผมอันนี้ผมซื้อดอกในประเทศไทยนะครับ แล้วก็มีสั่งดอกจากต่างประเทศอีกนะครับ ราคาก็ถูกกว่านี้นะครับอตอนนี้ยังไม่มาเดี๋ยวสินค้ามาก็จะนำมา แนะนำกันอีกทีนึงนะครับ ดอกแชมเฟอร์หรือว่าดอกคว้าน taper ลบคมนี้นะครับ ผมเป็นขนาดสาม ขีด สิบหกจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เป็น อดอกที่ผลิตจากเหล็ก High Speed นะครับผมมีความแข็งแรงทนทานมากนะครับ แล้วก็ดอกแชมเฟอร์ดอกนี้นะครับใช้กับงานเหล็กนะครับผมพวกคว้านเหล็กอลูมิเนียมพลาสติกอะไรก็ได้นะครับผมใช้คว้านไม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการคว้านเหล็กนะครับผม ซึ่งดอกแชมเฟอร์นะครับมีคุณสมบัติในการใช้ซ่อนหัวน็อตนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ย เราเจาะชิ้นงานนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นไม้นะครับ ผมเราเจาะรูอย่างนี้นะครับ แล้วเราต้องการจะ ยิงสกรูยิงน็อตนะครับ แล้วก็ต้องการจะซ่อนหัวไม่ให้มันนูนขึ้นมานะครับเราก็ใช้ดอกลบคมหรือดอกแชมเฟอร์นะครับ ผมคว้านเข้าไปครับผม คว้านให้ได้ขนาดลึกเท่าหัวสกรูนะครับ แล้วก็เราก็ยิงสกรูเข้าไปนะครับ งานมันก็จะดูเรียบนะครับ หัวของสกรูมันก็จะไม่โผล่ออกมานะครับผมตัวแกนนี้เป็นเป็นแกนสิบมิลนะครับ สามารถใช้งานกับพวกสว่านไฟฟ้าสว่านแบตอะไรอย่างเงี้ยได้เลย นะครับ ซึ่งคุณสมบัติก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองอคว้านรูเหล็กให้ดูกันนะครับ ว่ามันสามารถคว้านรูเหล็กได้นะครับ เดี๋ยวเราไป ทดสอบการใช้งานกันครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบคว้านเหล็กอันนี้นะครับ ผมนี่ผมได้เจาะรูไปแล้วนะครับแล้วผมก็จะร้อยน็อตอันนี้ใส่นะครับ ผมนี่ ถ้าใส่อย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าหัวเนี่ยมันจะโผล่นะครับ เราจะคว้านนะครับ เพื่อให้หัวเนี่ยมันเรียดกับ ตัวเหล็กนะครับผม เห็นไหมครับ มาคว้าแล้วนะครับนี่น็อต สกรูนะครับผมนี่ เลียดกับเหล็กแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผมนี่คว้านได้ค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับผม ส่วนหัวนะครับผม ก็ปกตินะครับคมดีมากเลย นะครับถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปคว้านไม้ดูบ้างนะครับผม คว้านไม้ก็โอเคเลยนะครับผมเดี๋ยว มาดู พี วี ซี บ้างนะครับผมจะ สาธิตเป็นตัวอย่างอันนี้นะครับผม นี่ครับ พี วี ซี นะครับ ใช้ได้เลยนะครับดอกคมมากเลย นะครับก็ถือว่า ผ่านเลยนะครับผมสำหรับดอกนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าที่ผมสั่งมาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ นี่ก็เป็นผลงานนะครับที่ได้ คว้านให้ดูนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับดอกแชมเฟอร์ดอกลบคมดอกนี้ เดี๋ยวจะมีดอกที่ผมได้สั่งจากต่างประเทศนะครับซึ่งราคาถูกกว่าที่สั่งในเมืองไทย เดี๋ยวก็จะมาทดสอบให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ